สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suphaphon Phaechaiyaphum รหัสนักศึกษา 1540510722 Section 6121 วันนี้จะมาสรุปบทเรียนที่ 6 เรื่อง Electronic Business นะคะ ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ค่ะมาเริ่มด้วยที่อีเมลนะคะ เป็นการสื่อสารหรือการส่งข้อความจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง โดยผ่านระบบเครือข่าย ที่เรียกว่า Network นะคะ ก็ต่อด้วย e-learning นะคะ เป็นการศึกษาทางคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ต่อด้วย e-book นะคะ เป็นหนังสือออนไลน์ ที่สามารถดาวน์โหลด มาอ่านได้ ต่อมานะคะ e-purchasing เป็นการซื้อสินค้า บริการและข้อมูล จากผู้ขายระบบออนไลน์ ต่อมานะคะ e-marketing นะคะ เป็นกิจกรรมทางการตลาด ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อซื้อหรือขายสินค้า โดยมุ่งหวังผลกำไร ต่อมานะคะ e-commerce เป็นการทำธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต หรือการแลกเปลี่ยนข้อมูล ผ่านทางอินเทอร์เน็ต แทนการใช้เอกสารในรูปแบบของการกระดาษนะคะ ต่อมานะคะ e-business เป็นตัวกลางทางอินเทอร์เน็ต เป็นขอโทษค่ะ เป็นตัวกลางทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อประโยชน์ ต่อการดำเนินธุรกิจในลักษณะต่างๆ ค่ะ นี่คือสรุปใจความสำคัญของบทเรียนที่ 6 นะคะ สวัสดีค่ะ